Raise Animal แล้ววันนี้ผมจะมารีวิววิวแกะไม่ใช่ไอ้ Cthulhu นะครับทุกคนใครไม่กดไลค์กดติดตามระวังเกลือนะครับ ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่า BUBBLESHOP ตอนนี้มีสินค้าจากแมป Raise Animal ที่มีสัตว์คุ้มๆเพียบและพร้อมส่งได้ไวนะครับ แถมยังมีเติม game pass map ต่างๆ ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน และสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ โอเคนะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าความสามารถของมันนะครับโคตรดี แล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้เป็นระดับที่ชายนะครับ แล้วก็ความเร็วของเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้ที่ 20-26 หน่วยนะครับถือว่าเร็วพอตัวเลย มีค่าพลังชีวิตอยู่ที่ 3 หัวใจนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถของมันทุกคนน่าจะพอเห็นที่ผมเล่นอยู่นี่นะครับ ทุกคนก็คือทุกๆ10 วินาทีครับจะพ่นพิษออกมาเป็นก้อนๆ มันคือพิษนะมันไม่ใช่สึนามินะ ก็คือจะพ่นพิษออกมาเป็นก้อนๆไปข้างหน้านะครับทุกคน แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนมันจะทำลายสิ่งกีดขวางด้วยนะครับ แล้วก็จะวางยาพิษให้กับสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่โดนนะครับทุกคน แล้วก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตตัวแรกที่โดนนะครับเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ และทำเครื่องหมายมันไว้เป็นเหยื่อด้วยนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ มันก็พอใช้ได้เนาะมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะถือว่าแบบแต่ถ้าเทียบผมว่าอันนั้นไม่ได้ใจผมมากเลยคิสเนียโอเคแล้วก็มีอีกความสามารถหนึ่งนะครับ อันนี้จะเห็นผลแค่ตอนที่เราตามจับเจ้า Cthulhu นะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีพิษนะครับอาจถูกกินปะทะกัน ก็คือถ้าสมมติเราขี่สิ่งมีชีวิตที่มีพิษนะครับก็จะมี เกิดเอฟเฟกต์การใช้เถาวัลย์คือทุกคนต้องลองมาเห็นจริงๆเว้ยสำหรับใครที่แบบได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มานะครับ โดยการที่แบบเราต้องไปจับเองใช่ไหมอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจดีว่าความสามารถนี้ทำอะไรได้ และสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถเมนมาถามได้เลยนะครับทุกคน <laughs> เพราะว่าคลิปนี้คือ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผมรีวิวอะไรพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน